สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ฟ้าไม่สบายใจเลื่อนไต่สวน รุ้ง แอมมี่ ไมค์ ชวนสร้างโซเชียลมูฟเมนต์ ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก กรุงเทพ สืบเนื่องจากศาลอาญานัดไต่สวนคำร้องขอถอนประกันตัว นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล หรือรุ้ง นายไชยอมรแก้ววิบูลย์พันธุ์ หรือแอมมี่ เดอะบอททอมบลู นายภาณุพงศ์จาดนอก หรือไมค์ และนายอานนท์นำภา ทนายความด้านสิทธิมนุษยชน ในคดีผู้ชุมนุมปักหมุดสนามหลวง เมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล่าสุดมีรายงานความคืบหน้าว่า กระบวนการไต่สวนนายอานนท์ยังไม่แล้วเสร็จ ศาลจึงเลื่อนการไต่สวน ส่วนนางสาวปนัสยา นายไชยอมร และนายภาณุพงศ์เลื่อนเป็นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่หน้าศาลอาญา ภายหลังทราบข่าวการเลื่อนไต่สวน และการให้ประกันสี่สมาชิกทะลุฟ้า ประชาชนได้เดินมาให้กำลังใจ และนักกิจกรรมบางส่วนแสดงความยินดีกับสี่สมาชิกกลุ่มทะลุฟ้า ที่ได้ประกันตัวชั่วคราว พร้อมแสดงความกังวลต่อสามแกนนำราษฎร ที่ผลการพิจารณาถูกเลื่อนออกไป จากนั้นกล่าวเชิญชวนประชาชนให้มาร่วมลุ้นผลการไต่สวนที่ศาลอาญา เรามาช่วยโซเชียลมูฟเมนต์เพื่อติดตาม ถ้าใครว่างสะดวกใจออกมาพร้อมกัน หรือถ้าท่านไม่ว่างสามารถขับเคลื่อน และร่วมจับตากระบวนการยุติธรรมได้ นายพรหมศรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ